เป็นไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ยถ้าหากว่าสนุกขอเสียงปรบมือดังๆพร้อมกันหน่อยนะคะ เย้ขอบคุณค่ะ แต่ว่าแต่ว่าความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเพลงต่อไปนั้น เป็นเพลงประจำร้านของพวกเราค่ะ ที่ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่เคยเดินผ่านร้าน Maidreamin ต้องเคยได้ยินคุ้นหูกันแน่ ๆ เลยค่ะ เพลงนั้นก็คือ เพลง
DREAMIN Passport เซไกนั่นเองค่ะ เย้
เย้
ก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความสนุกให้กับโชว์สุดท้ายนะคะ โดยการช่วยกันยิงมิกแล้วค่ะ สนใจกันไหม เย้สนใจเนาะโอเคเดี๋ยวน้องเมย์จะสอนก่อนนะคะ
สนใจกันมากๆเลย
ถ้าสมมติว่าพวกเรานะคะ เต้นท่าเนโกะเนโกะแบบนี้นะคะ ให้ทุกท่านช่วยโอตาเกะด้วยกันนะคะ ช่วยยิงมิกด้วยกันนะคะคำว่าเนโกจัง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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าพวกเราทำมือขึ้นมา เป็นกระต่ายนะคะ ให้พูดว่าอุซาจังอุซาจังเปียวเปียววุ้ฮู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพร้อมกันทำพร้อมกันช้าๆอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ เอานะสามสองหนึ่งเนโกจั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 งอุซาจังอุซาจังเปียวเปียวฮูฮูเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเร็วๆอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มโชว์กันนะคะ
เนโกจังเนโกจังเนโกจัง อุซาจัง อุซาจัง เปียวเปียว
แต่ว่าขอด้วยขอมีเสียงด้วยได้ไหมเอ่ย ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เลย ได้ไหมได้ไหม
ได
เดี๋ยวเราพูดแบบมีเสียงกันด้วยนะอ่ะนะสามสองหนึ่งเนโกจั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 งอุซาจังอุซาจังเปียวเปียวหูหูโอเคดูเหมือนทุกคนจะพร้อมแล้วนะคะ
้ เนโกจัง อุซาจังอุซาจังเปียว
ทุกคนพร้อมกันยังเอ่ย งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันพูดคำว่า มิวสิก
กือสาโต
สตาร์โตเพื่อ